โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า อินเตอร์เนชั่นแนล ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงาน Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสาม มหกรรมคนรักสุขภาพ ในวันที่ ห้าถึงเก้า ตุลาคมนี้ ณ ลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง เพื่อตอบแทนทุกความเชื่อมั่นที่ให้โรงพยาบาล ดูแลด้วยหัวใจ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพเชิงรุก ภายใต้แนวคิด Happy Healthy Healthful Happy ส่งมอบความสุขไปกับเสียงดนตรี พร้อมด้วยกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นรับของที่ระลึก Healthy ส่งมอบสุขภาพดีๆ ไปกับหลากหลายสาระความรู้ ส่งเสริมสุขภาพโดยแพทย์เฉพาะทาง วันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม ร่วมเปิดงาน Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสาม ไปกับนายแพทย์พนะจันทรกมล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลในเครือบางปะกอก และรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะกอก เก้า อินเตอร์เนชั่นแนล พร้อมด้วยดารารับเชิญพิเศษ มาริโอ เมาเลอร์ กัปตันกิฟวิลาวัน อภิญญาพงศ์ พิธีกรรับเชิญ ไดในอาณาจงจินตนาการ วันที่ หก ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทอล์กหัวข้อการผ่าตัดข้อเข่าเทียมด้วยหุ่นยนต์ Robotic Knee Replacement และการฟื้นฟูหลังได้รับการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ โดยพันเอกรองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์อาจพุทธิพัฒน์ ศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านการผ่าตัดข้อสะโพกและข้อเข่าเทียม พร้อมด้วยแพทย์หญิงอจิราวงศ์ดนตรี แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู และกายภาพบำบัด เวลา สิบแปดนาฬิกา พบกับดีเจพี่อ้อยณภาพร ไตรวิทย์วาริกุล มาร่วมพูดคุย วันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกา ทอล์กหัวข้อหลอดเลือดหัวใจตีบหลายเส้น รักษาอย่างไร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์ จิรพัฒน์ธรรมรงค์ แพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจ เวลา สิบห้านาฬิกา ทอล์กหัวข้อรักษาภาวะมีบุตรยาก เพิ่มโอกาสมีบุตรด้วยวิธีไหนบ้าง โดยนายแพทย์ธนิก โชคจิรวัฒน์ แพทย์เฉพาะทางด้านสูติศาสตร์ และนารีเวชวิทยา เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทอล์กหัวข้อคนใกล้ตัว หัวใจหยุดเต้น ช่วยเหลืออย่างไร โดยแพทย์หญิงนุจรี สินสุขพร แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉิน วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกา ทอล์กหัวข้อมะเร็งเต้านมตรวจพบ รู้เร็ว รีบรักษาให้หายขาดได้ โดยนายแพทย์วรเทพกิจทวี แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยศาสตร์ทั่วไป เวลา สิบห้านาฬิกา ทอล์กหัวข้อโรคยอดฮิตในเด็กที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงฤดูกาล โดยนายแพทย์สุรัตน์ตั้งชัยศิลป์ แพทย์เฉพาะทางด้านกุมารเวชศาสตร์ภูมิแพ้ และภูมิคุ้มกันวิทยา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทอล์กหัวข้อการดูแลสุขภาพภายในสู่ภายนอก ทั้งผิวพรรณ หน้าตา และรูปร่าง โดยแพทย์หญิงปริญญาดาชินวงศ์ แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การชะลอวัย และการดูแลสุขภาพและความงาม วันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา ข้อหัวข้อโรคอ้วน การควบคุมน้ำหนัก และการรักษาโรคแทรกซ้อนที่มาจากโรคอ้วน โดยนายแพทย์จักริดอุ้ยนิรันดรกุล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยศาสตร์ทั่วไป ผ่าตัดลดความอ้วน พร้อมด้วยแพทย์หญิงวินิตาพิพิธประพัฒน์ แพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์โรคต่อมไร้ท่อ เบาหวาน ไทรอยด์ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ภายในงานยังมีบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น โดยไม่มีค่าใช้จ่ายให้กับผู้สนใจภายในงาน อาทิ ตรวจวัดความดัน ตรวจน้ำตาลปลายนิ้ว ปรึกษาภาวะมีบุตรยาก ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี เค จี สำหรับผู้มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป หรือผู้ที่มีความเสี่ยง ตรวจภาวะไขมันพอกตับไฟโบสแกน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถ walk in ได้ที่หน้างาน Helpful ทางโรงพยาบาลขอส่งมอบความห่วงใยไปกับบางปะกอกบอกรัก ปันรักสู่ชุมชน ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งภายในงานนำไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม แล้วมาพบกันได้ที่งาน Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสาม ณ ลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ในวันที่ ห้าถึงเก้า ตุลาคมนี้